I have these lucid dreams where I can't move a thing.
'Cause I'm lost in
สวัสดีค่ะเมย์สงค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
the way you
โอ้โห ไม่มีใครเคยได้เห็นน้องสนแต่งตัวแบบนี้มั้ง <laughs> ดูดูดูอ่า เสื้อ หมวก อ่า นี่ก็คือเป็นเสื้อแล้วก็หมวกที่ พี เอฟ ซี จากประเทศไทยส่งมาเมื่อ อ่า ก่อนหน้านั้นนะคะ ก่อนวันนี้ได้ออกมาใช้งานแล้ว คือเสื้อนี้ใส่ไปแล้วหลายหลายครั้งนะ คือชอบมาก เพราะมันใส่แล้วแบบมันดูแบบ เท่ดีนะคะ เท่ดี อันนี้คือ อ่า แต่งตัวแบบนี้พร้อมกับน้องสาว อ่า ลูกสาวนะคะ ลูกสาวคันเก่า <laughs> แต่ก็ยังรักเหมือนเดิมนะคะ ก็คุณแม่ก็ใช้ขับขี่ อ่า ใช้ ใช้อยู่นะคะ คุณแม่ยังใช้อยู่ เพราะน้องสนก็ถ้าไปไร่ไปนาถึงจะขับคันนี้นะคะ ก็น้องสนก็ขับคันใหม่ คุณแม่ก็ขับคันนี้นะคะ <laughs> ก็วันนี้ใช่ค่ะทุกคน วันนี้น้องสนจะพาทุกคนไปที่ไร่นะคะ เพราะว่าคุณพ่อไม่ได้กลับมานอนบ้านได้ประมาณ สี่ห้าหก วันแล้วนะคะ เพราะว่านอนที่ไร่นะคะ ก็เลยจะพาทุกคนไปดูว่า อ้าว ที่ไร่น้องสนทำอะไร ทำไมคุณพ่อถึงต้องนอนที่ไร่แล้วก็ไม่กลับมานอนบ้านนะคะ วันนี้จะพาไปดูค่ะ ก็คือคุณแม่ก็เพิ่งไปไปส่งข้าวคุณพ่อแล้วก็เพิ่งกลับมานะคะ น้องสนก็เพิ่งจะออกไปนะคะ เพราะว่าต้องมีใครสักคนที่ต้องเฝ้าบ้านอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าบ้านไม่มีคนเฝ้ามันก็แบบเออกลัวขโมยกลัวโจรนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่รู้ๆนะคะ ว่าขโมยก็ก็เยอะเนาะ กลัวเออใครมาขโมยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็นี่คุณแม่ไปไร่กลับมาแล้วน้องสนก็จะไปนะ เพราะว่าเราต้องแบบอืมเอาแล้วมันใส่ถุงมาใส่ถุงมาค่ะนะคะ ก็นี่นะคะ ก็จะเอาแปกกับไฟแช็กนะคะ ไปให้คุณพ่อด้วย เพราะคุณพ่อก็เอาทั้งกระทะเอาทั้งข้าวสารไปนะคะ ไปเพื่อที่จะหุงกินตรงนู้นเนาะ แต่อ่าคุณแม่ก็แบบเอออยู่ที่บ้านก็ไม่ทำอะไรก็ตื่นมาน้องสนก็ได้รับหน้าที่นะคะ ตื่นเช้ามาทำกับข้าวแล้วให้คุณแม่ก็ไปส่ง ให้คุณแม่เอาไปส่งคุณพ่อที่ไร่ ถ้าฝนไม่ตกก็ต้องขับมอไซค์ไปส่ง แต่ถ้าฝนตกก็คือแบบเดินไป คุณแม่เดินไปส่งข้าวคุณพ่อได้สองวันนะ เพราะว่าถนนมันมันลื่นอะไรเงี้ย หลังจากฝนตกแล้วถนนลื่นไม่สามารถเอามอไซค์ไปได้เนาะ ก็โอเค ไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่า ทุกคนดู อ่า ประมาณนี้นะคะ ท้องฟ้า ท้องฟ้าในตอนนี้นะคะ ตอนที่เรากำลังจะออกไปนะคะ วันนี้วัดโชคชะตาก็แล้วกัน ถ้าโชคร้ายก็คือฝนจะตก ถ้าโชคดีก็โอเค ฝนไม่ตกนะคะ โอเค งั้นเราไปที่ไร่กันเลยดีกว่านะคะ ไปดูว่าคุณพ่อน้องสนทำอะไรอยู่ที่ไร่นะคะ ทำไมถึงไม่กลับมานอนบ้าน เอ่อ ได้ห้าหกวันแล้วนะคะ ก็แล้วที่ไร่นี่คือตอนนี้เขาทำเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็คนเยอะหรือเปล่านะคะ โอเค นี่อันนี้ก็จะเป็นของที่จะเอาไปให้คุณพ่อนะ ก็โอเค ก็จะเป็น ไฟแช็กนะคะ แล้วก็ ไม้แปลกไหนมันแล้วก็ไม้แปลกนะคะสำหรับก่อไฟเนาะโอเค เดี๋ยวเอาไปให้คุณพ่อกันเลยค่ะ อันนี้คือไปคนเดียวนะคะ ไม่ <sighs> เป็นไรไปคนเดียว ก็หวังว่าระหว่างทางไปไปไปไร่นะคะ ก็อืมก็จะมีคนอยู่ข้างทาง ข้างทางบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้เขาก็ไปแบบเออไปไร่ไปนากันเยอะเนาะหวังว่าจะเจอคน ระหว่างทางไปไร่อยู่นะคะเพราะว่าไปคนเดียว <laughs> แอบแบบ หวัดหวัดเสียวๆนิดนึงนะคะโอเคไปกันเลยค่ะพร้อมกับลูกสาวนะคะตอนนี้นะคะก็ได้ขับมา ถึงที่หนอง อ้อนะคะน้องอ่อนเนาะตอนนี้ก็ถึงเป็นเวลาที่ดอกบัวกำลังจะบานนะคะนี่ทุกคนสวยมากเลยอ่ะอีกหน่อยก็แบบจะบานสวยงามมากแล้วก็เราก็มาเก็บอ่าแตนบัวเนาะแตนบัวกินกันนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่าหนองนี้ก็คือ อ่าเป็นหนองในวัดป่าแดงนะคะก็มีคนมาเช่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาปลาไปขาย ประมาณนี้เนาะก่อน เห็นไหมทุกคนมีผู้คนเยอะมากเลยระหว่างทางมาก็มีคนมาปลูกถั่วลิสงกันบ้างนะคะอ่า มาไถไร่นะคะนี่ค่ะ อันนี้คือหนองอ้อนะคะโอเค ไม่ได้มาแบบทางนี้นานมากเลยนะคะ ก็แบบบานแล้วเริ่มบานแล้วนะคะดอกดอกบัวเนาะ โอเคไปต่อกันเลยดีกว่าค่ะถนนก็ค่อนข้างที่จะแห้งอยู่นะคะก็แห้งอยู่ที่แปลว่าโอเค ก็ไปดูกันนะคะว่าจะ ได้หรือเปล่านะคะอันนี้คือจับกล้องข้างนึงนะคะแล้วก็อีกข้างนึงขับมอเตอร์ไซค์นะคะถ้าไม่เชี่ยวชาญจริงๆนะคะก็คือ จะมาขับที่นี่ไม่ได้นะคะ จะมาขับที่นี่ไม่ได้นะคะก็ขอให้ คนที่แบบเชี่ยวชาญนะคะเรื่องในการขับมอเตอร์ไซค์นะคะต้องเก่งนะคะ อันนี้คือ นะคะถ้าฝนตกก็คือมาไม่ได้เลยนอกจากเดินนะคะ ต้องเดินนะคะถ้าฝนตก อันนี้คือมันก็จะมีแบบเออเป็นที่เป็นที่อะไรอย่างงี้เนาะ แต่ถ้าฝนตกนี่คือเนี่ย ทุกเส้นนะคะ ทั้งเส้นเลย อ๋อนี่คือสบายสบาย แต่ดูฝนฟ้า อ่าเริ่มจะไม่ค่อยเป็นใจแล้วเนี่ยยังไม่ถึงเป้าหมายเลย ยังไม่ถึงเป้าหมายปลายทางเลยนะคะฝนจะตกไม่ได้ นี่ทุกคน น้องดอกบัวนะคะ ที่เห็นเป็นหลุมๆนี่คือหลุมเผาถ่านนะคะทุกคนเขาทำ เผาถ่านเนาะ หลุมเผาถ่านของพี่น้องพม่าเขาหรือว่าใครเออน่าจะพี่น้องพม่าแหละ นะคะมีหลายหลุมมากเลยอะดูสินะคะ โอเคงั้นน้องสนก็จะลุยต่อกันนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ไร่นะคะหรือว่าอาจจะแวะระหว่างทางหรือเปล่านะถ้าเจออะไรที่แบบอืมแปลกๆหน่อยก็จะแวะเนาะโอเคค่ะทุกคนไปค่ะว้าวดูนี่เลยทุกคนวิวสวยมากเลยอะดูดูดูเห็นไหม
ว่า
เห็นไร่ไหมคะทุกคนมันจะแบบเออเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างนะไร่คนนี้สีเป็นแบบนู้น สีเป็นแบบนี้นะคะดู อืมที่ใครที่มันเนี่ยเห็นไหมกระท่อมที่น้องสนจะไปนะคะก็เป็นไร่ข้าวโพด อ่ะคุณพ่อเนาะโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปถึงบนยอดดอยนั้นแล้วนะคะอันนี้คือให้ทุกคนดูว่าเนี่ยก็เห็นไหมเขาก็เริ่มที่จะแบบปลูกถั่วลิสงหรือว่าปลูกข้าวโพดเนาะก็แล้วแต่ก็ปลูกทั้งสองอย่างแหละนะคะน้องสีนวลเขาก็จะปลูกทั้งสองอย่างนะอันนี้อีกหน่อยก็ต้องมาทำนาแล้วอันนี้ยังไม่ได้หว่านกล้านะคะแต่ก็แบบว่าเขาเรียกมาไถไถตะกาเนาะไถตะกาไว้ไว้แล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้มาหว่านนะคะ ยังไม่ได้มาหว่านกล้านี่ก็มีคนแบบมา มา มาขุดสนขุดไทยนะคะ ดูดูดูตรงแบบตรงรอยดอยนะคะนี่ก็จะมีผู้คนนะคะเดินติ้วติ้วติ้วกันอยู่อ่ะเอ้ยโอเคไปกันเลยค่ะไปต่อกันถึงไร่แล้วค่ะทุกคนก็ไม่เอามอไซค์ไปจอดที่เถียงที่กระท่อมนะคะอ่ะที่บ้านนะคะที่บ้าน <laughs> ไม่ได้เอามอไซค์ไปจอดไว้ที่บ้านนะคะก็คือเอาจอดไว้ที่ข้างทางนี่ก็ได้นะคะเพราะว่าอยากจะเดินไป โอ้โหดูดูดูกำลังจะไถเองนะคะทุกคนมันก็แบบมีหญ้าประมาณนี้นะคะหญ้ายังเขียวคิดอยู่เลยอะ นี่คุณพ่อน้องสนก็ กำลังไถไร่กันอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปดู ที่คุณพ่อต้องนอน นอนที่นี่ไม่กลับไปนอนบ้านอ่ะเพราะอะไรเพราะว่า น้ำมันก็แพงใช่ไหมเนี่ยแล้วก็เรามีแบบเครื่องอ่าเขาเรียกอะไรอะ จักรไง ไอ้ที่ไถอะทุกคน คือเราจะเอามาเอากลับทุกวันอย่างเงี้ยมันไม่ได้เพราะว่าถนนอ่ะไม่ใช่ถนนสิเพราะว่าน้ำมันก็แพงอะทุกคนมันจะเปลืองค่าน้ำมันไปกลับไปกลับนะคะแล้วถ้าเราเอาทิ้งไว้ตรงนี้เราไม่นอนเฝ้าอ่ะทุกคนเดี๋ยวกลัวเออกลัวคนอื่นเขาจะมายืมไปโดยที่ไม่เอากลับมาคืนนะคะอ่ะพวกนี้ก็คือกลัวหายนะคะกลัวหายเนาะนี่ก็คุณพ่อก็ต้องนอนเฝ้าอ้าวคุณพ่ออะไรเนี่ย ไหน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  อาหาคุณพ่อไม่เจอ อ้าวทุกคนอยู่ไหนอะ <laughs> สายตาไม่ดีเหรอหรืออะไรอ๋อตรงนี้นี่เองนะคะก็นี่เนาะคุณคุณพ่อต้องนอนเฝ้า จักไถนาจักไถไฮนะคะเพราะว่าถ้าไม่นอนเฝ้าก็กลัวหายอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้กลับไปนอนที่บ้านหลายวันก็เพราะแบบนี้นะคะเพราะว่าเราเราแบบไถยังไม่เสร็จไงไถไร่ยังไม่เสร็จ อันนี้ถ้าฝนตกจริงเราก็ไถไม่ไร่ไถไร่ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะติดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนดินมันจะเหนียวมันก็ติดอันนี้คือเราจะไถก็ต่อเมื่อเนี่ยร้อนๆแบบนี้นะคะเนี่ยถ้าแบบฝนตกมันก็ดินมันก็จะเหนียวเราก็ไถไม่ได้ก็ต้องนอนเฝ้าอะไรเงี้ยเราจะเอากลับไปเอาเอาเอามาเอากลับเอามาเอากลับทุกวันมันไม่ได้นะเพราะค่าน้ำมันช่วงนี้มันก็แพงอืมอย่างที่รู้กันนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคุณพ่อไถไร่กันนะคะโอ้หล่นหมดหล่นหมดแล้วอะวิวสวยมากเลยอะทุกคน วิวสวยมากโอ้โอ้โอ้ นี่นะคะโอ้ ถ้าคนที่อยากจะมาเป็นลูกเขยคุณป้าน้องสนยังแบบโอเคพอได้อยู่ถ้าใครอยากจะเป็นถ้าใครที่อยากเอ้ยถ้าใครที่อยากจะมาเป็นลูกเขยพ่อน้องสนนี่คือแบบอันนี้คือต้องคิดแล้วคิดอีกนะคะทุกคน <laughs> ดูสิ นี่นะคะ ปีนี้คือหลายคนที่เขาไม่ทำไม่ปลูกนะคะ ไม่ปลูกข้าวโพดเพราะว่า ฝนก็ตกตกตกไม่หยุดอะไรเงี้ยทุกคนนะคะ แล้วแบบปุ๋ยก็เออหาซื้อยากมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ก็หลายคนเขาก็ไม่ปลูกนะคะ ปล่อยว่าง ปล่อยปล่อยให้แบบที่มันว่างแบบนี้เลยนะคะ เอาช่วงนี้พูดภาษาไทยแบบว่า เออ ติดติดขัดขาดนะทุกคนไม่ว่ากันเนาะ เพราะน้องสนก็ไม่ได้ออกไปทำคลิปที่ไหนแบบบ่อยอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้อยู่แต่บ้าน ถ้าคุณแม่มาที่ไร่นะคะ น้องสนก็ต้องเฝ้าบ้านทั้งวันเลยออกไปไหนไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีใครเฝ้าบ้านอะไรเงี้ย เราก็ต้องมีคนเฝ้าบ้านหนึ่งคนหนึ่งคนนะคะ นี่ โอ้ไปเลยไปเลย ตามไปดูนะคะ ตามไปดูพ่อนายใครไม่รู้นะคะ ใครจะโชค ถ้าใครที่มาเป็นลูกเขยบ้านนี้จะเรียกว่าโชคดีหรือโชคร้ายเนี่ย <laughs> เรียกว่าโชคร้ายดีกว่านะคะ โชคร้ายดีกว่า แต่ว่าคุณพ่อก็ไม่ไม่แบบไม่ได้ใช้ให้เรามาทำอะไรเงี้ยเพราะอันนี้คือคุณพ่อคุณแม่เขายังทำไหวอยู่อะไรอย่างงี้เนาะหน้าที่น้องสนตอนนี้ก็คือแบบเออ อยู่บ้านทำกับข้าวนะคะ แบ่งเบาภาระแบบเบาอ่างานเบาๆอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะทุกคน อืม ไร่คนอื่นเขานี่คือแบบได้ได้ปลูกแล้วนะคะ ปีนี้เรายังไม่ได้ปลูกเลย ดูดู นี่นะเมื่อกี้ผ่านมาเห็นไหมเขาก็แบบได้ปลูกกันแล้วนะได้ปลูกข้าวโพดกัน อันนี้น่าจะปลูกถั่วลิสงหรือเปล่า นี่ค่ะทุกคน เขาอันนี้เขาก็น่าจะมานอนที่ที่นี่เหมือนกันมั้งคุณพ่อบอกว่าก็มีคนมานอนแบบเยอะอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ต้องเชี่ยวชาญนะคะ ต้องเชี่ยวชาญ โอ้ลมก็แรงมากเลย เนี่ยทุกคนก็แบบจะไถแบบ อืม ไถแบบนี้นะคะ ไถเป็นวงกลมวงกลมแบบนี้เหรอ แล้วก็ไปตรงนู้นแล้วก็หันกลับมาอีก นี่ค่ะ เออคุณพ่อพักกินข้าวหรือยังเนี่ย เมื่อกี้คุณแม่ก็เอากับข้าวมาส่งแล้วนะคะ เนี่ยทุกคน โอ้โห ที่ดินเนี่ยที่ดินเรายังไม่พร้อมที่จะปลูกนะคะ เพราะมันเป็นแบบนี้เนี่ย แบบนี้จะปลูกได้ไง ปลูกแล้วมันจะได้อะไรนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่แหละที่คุณพ่อไม่ได้กลับไปนอนบ้าน ก็เพราะแบบนี้นะคะ ถ้าฝนตก แล้วอ่า เอามอเตอร์ไซค์มาไม่ได้ก็ถ้าเราไม่เอากับข้าวมาส่งก็คุณคุณคุณพ่อก็ต้องหุงกินที่นี่เองนะคะ ต้องหุงกินที่นี่เองค่ะ โอ้ โอเคเดี๋ยวเราไปพักที่ บ้านของเราดีกว่านะคะ บ้านเยอะมากเลยอันไหนก็เป็นบ้านอันนู้นก็เป็นบ้านนะคะ <laughs> บ้านเยอะจริงๆเลย เดี๋ยวเราไปพักกัน อีกหน่อยก็ถ้าปีนี้ไม่จ้างคนมาปลูกถั่วลิสงก็เราก็ต้องมาปลูกด้วย มือเราเองนะคะ <laughs> ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ล่วงหน้าด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เหนื่อยมากเลยอะว้าว ถึงแล้วถึงแล้ว นี่นะคะขนาดเราเอาไว้ข้างในนี้นะคะ ที่คุณพ่อต้องนอนเฝ้าอ่ะเราเคยเอาไปไว้ข้างในแล้วเราเคยแบบปิดประตูล็อกประตูไปนอนที่บ้านแต่ว่าเขายังแบบว่าขุดอะทุกคนขุดดินแล้วก็แบบเออเข้าไปเอาอะ ขนาดนี้นะคะขโมยนะคะขโมยเยอะนะ <laughs> นี่ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรที่คว่ำ ถ้วยชามจานหรือเปล่าโอ้สับปะรด <laughs> ตกใจ สับปะรดคือหวานมากอะทุกคนอันนี้เป็นปีที่สองที่ได้กินแล้วนะคะแล้วก็เราก็มีพริกด้วยนะคะ นี่ค่ะพริกก็มีนะคะสับปะรดก็มีนะคะ ต้นมะละกอก็มีแต่ยังไม่โตนะสับปะรดที่ไล่ไปแบบอร่อยมากทุกคนหวานมากอันนี้เป็นปีที่สองที่เราจะได้กินเพราะปีที่แล้วคือเราเอาไป แบบไปไปลองกินดูปีแรกอะไรเงี้ยคือหวานมากนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือนะคะมะเขือไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่ามะเขืออะไร มะเขือก็มีนะคะ นี่ค่ะ ก็แบบชิวๆดีนะคะอันนี้คือต้นอะไรอ่ะ ต้นอะไรไม่รู้ ส้มโอเหรอ ใบมะกรูดอ๋อไม่ใช่สิอะไรอ่ะไม่ใช่ใบมะใบใบมะกรูดนะ แล้วก็มีต้นอะโวคาโดน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าอ่ะต้นอะโวคาโดนะคะ เพราะว่าตอนที่น้องสนซื้อซื้ออะโวคาโดมากินแล้วคุณพ่อก็เอามาปลูกที่ไร่นะคะนี่ มีสองต้นสามต้น อ่ะแล้วส่วนอันนี้คือปลูกอะไรไว้ไม่รู้นะคะทุเรียนหรือเปล่า <laughs> ว่าชอบชอบแบบซื้ออะไรมามากินที่บ้านอะไรเงี้ยก็คุณพ่อก็จะมาปลูกนะคะอันนี้จะเป็นต้นพริก อย่าเหยียบนะถ้ามองไม่มองดีๆโอ้หรือว่าเหยียบไปแล้ว อ๋อยังค่ะยังเกือบเกือบ <laughs> นี่ค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้ ว้าววิวสวยมาก วิวสวยมากเลยค่ะ อีกหน่อยนะคะถ้าเวลาเขาทำนาเสร็จแล้วข้าวก็จะเขียวกรีดนะคะแล้วเวลาที่จะได้แบบ เก็บเกี่ยวข้าวข้าวก็จะเหลืองโอ้โห นี่หมู่บ้านยางเป่านะคะหมู่บ้านยางเป่าไปมาหากันเนี่ยค่ะมองยังทะลุไปถึงนู่นแล้วนะคะยังไปมาหากันไม่ได้เลย เพราะโควิดนะคะเพราะโควิดอันนี้คือของใครอ่ะอ้าวนี่ของใครอ่ะของใครมาฝากไว้ไม่รู้นะคะ น่าจะเป็นของคนใกล้ๆข้างๆมาฝากมั้ง นี่นะคะโอ้พริกเยอะมากเลยอ่ะ เยอะมากเลยสับปะรดนี่คือ น่าจะรอนานมากนะทุกคนแบบกลางพรรษาถึงจะได้กินนะคะ เราก็แบบโอ้ปีนี้ออกเยอะมากเลยอ่ะดูสิ ข้างในไม่รู้เป็นยังไง คุณพ่อคุณพ่อล็อกล็อกไว้นะคะ เดี๋ยวไปขอกุญแจ ที่นั่งชิวๆของเรานะคะโอเค นั่งได้แบบสบาย โอ้ สบายมากนะคะ อย่างกับเขาให้มาท่องเที่ยวเลยเนี่ย ก็คุณพ่อยังเดี๋ยวคุณพ่อรอให้คุณพ่อมาถึงใกล้ๆนี่ก่อนค่อยไปหา ค่อยไปขอกุญแจนะคะ แล้วก็จะพาไปดูข้างในว่าเป็นยังไง คุณพ่ออยู่กินยังไงนะคะห้าหกวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็นี่ค่ะ โอ้ย ร้อนมากเลยอะขนาดครึ้มๆยังร้อนเลยนะเนี่ย ตอนนี้ก็ได้กุญแจมาแล้วนะคะ ทุกคนโอเค เราไปเปิดดูข้างในบ้านนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ โอเค เปิดเลยเปิดเลย มันแบบ ไม่ใช่แบบว่ามีแค่ชั้นเดียวนะคะ มันมีสองชั้นแล้วเราแบบความความอะไรนะเขาเรียกความปลอดภัยนะคะ ก็ให้เต็มร้อยนะคะ อ๋อ ที่จริงก็เปิดประตูเองไม่เป็นนี่เอง เปิดประตูไม่เป็นเองนี่เอง อุ้ย นี่ค่ะทุกคน โอเค เป็นยังไง คุณพ่อนอนข้างล่างเหรอ หรือว่านอนนอนข้างบนเนี่ย นี่นะคะทุกคน ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คือโต๊ะกับข้าว เออก็อยู่กินที่ไร่ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ อันนี้คือเตาไฟนะคะ กระทะนะคะ กระทะที่เอาที่บ้านมานะคะ ก็จะมีกาแฟนะคะ ตื่นเช้ามาคุณคุณพ่อก็จะจิบกาแฟเบาๆนะคะ อันนี้คือกาแฟ แล้วก็จะมี ยา มีของของแตงกวาข้าวสารนะคะ มะม่วงนะคะ ยาเกะนะคะ แล้วก็ไฟฉาย อันนี้คือไม่รู้ว่าทำอะไรนะน่าจะแบบที่พักแบบเล่นๆอะไรเงี้ย อันนี้คือสบู่สปงสบู่นะคะ อาบน้ำแปรงสีฟันนะคะ ยาสีฟันเนาะ อันนี้ก็เป็นที่แขวนเสื้อผ้า อันนี้ก็คือมอเตอร์ไซค์นะคะ เวลาที่แบบอยากจะกลับไปบ้านแป๊บหนึ่งก็เอ่อกลับไปได้ แล้วก็มีกล้วย มี ไข่นะคะ มีไข่ด้วย เขียงก็มี ช้อนนะคะ ทัพพีนะคะ โอ้โห หม้อ ถ้วยจามชานครบเลย อ๋อ อันนี้คือข้างบนนะคะเอาเราไม่จำไม่จำเป็นต้องเปิดอีกชั้นหนึ่งแล้ว คืนนี้มันปิดได้ทุกคน มันปิดได้นะคะ ปิดแล้วก็แบบเราเนี่ยล็อกล็อกตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่า บันไดก็แบบว่า เออ เสียวดี ท้าทายดีนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นที่นอนคุณพ่อนะคะ ที่นอนคุณพ่อค่ะ ถ้า แบบกลางวันอะไรเงี้ยก็จะร้อนนะคะ อันนี้คือจากตัดหญ้านะคะ เครื่องตัดหญ้านะทุกคน เครื่องตัดหญ้านะคะ อ่าสำคัญพอไหม นี่นะคะ ก็คุณพ่อก็นอนที่นี่นะคะ นอนที่นี่ แล้วก็จะมีไม้กวาดด้วยนะ ทำความสะอาดเนาะ อืม นี่ค่ะทุกคน จะเรียกว่าบ้านก็ไม่ผิดนะ เพราะมันมีครบนะเหมือนบ้านเลย นี่ค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ทุกคนอ่า แบบคลาสสิกมากเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแกงนะคะ แกงผักกาดที่เราแกงที่บ้านแล้วก็เอามาให้คุณพ่อนะคะ ถ้าเราแบบเออเราถ้าวันไหนที่เราจะทำกับข้าวมาส่งเอง ก็คุณพ่อไม่ต้องหุงข้าวที่นี่นะคะ ถ้าแบบว่าเราไม่ทำก็เออคุณพ่อต้องหุงที่นี่เองนะคะ อันนี้คือสำหรับโอ้สำหรับต้มน้ำร้อนนะคะสำหรับกินกาแฟนะคะ แล้วก็ยังมี น้ำนมนมข้นนะคะ นมข้น อืมขาดไม่ได้ก็คือนมข้นกับ กาแฟนะคะ แล้วก็ขนมนะคะ มีเทียนด้วย อันนี้คือน้ำจิ้มน้องสวนทำมา เพื่อให้คุณพ่อจิ้มกับข้าวนะคะ กับอะไรก็ได้คืออร่อยมากนะคะอันนี้น้ำจิ้ม อืม มื้อนี้คุณพ่อ มีไส้อั่วด้วยนะคะ หิวเลยอะอะไรจากบ้านมาแล้วมามากินข้าวที่ไร่นะคะ <laughs> หิวเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยกลับไปกินที่บ้านดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะข้าวเหนียวที่เรานึ่งที่บ้านนะคะ แล้วคุณพ่อมาส่งนะคะ นี่ถ้าแบบว่า ไม่ทำอะไรนะคะ ก็มีนี่ ถั่วเน่านะคะใส่กระปุกแบบนี้ไว้เลย พร้อมกินนะคะ อร่อย อร่อยนี่น้ำมันครบเหมือนบ้านเลย เหมือนบ้านเลยจริง ๆนะคะ ก็นี่แหละนะคะ ที่คุณพ่อมาอยู่ที่นี่ก็เพราะแบบนี้นะลมก็มีนะคะสำหรับฝนตกนะคะ สำหรับฝนตกนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ ทุกคนน้ำสำหรับอาบน้ำแปรงฟันนะคะ ล้างจงล้างจานนะคะ โอ้ สบาย ใช้ชีวิตแบบนี้คือ happy มากนะคะ ทุกคน happy มากคือมันแบบสงบดีอะไรเงี้ย สงบดีนะคะ แต่ถ้าให้มาใช้ชีวิตแบบว่า เออ ธรรมดาก็จะโอเคหน่อย นี่ตะคงตะไคร้วัตถุดิบ ที่ทำกับข้าวมันก็มีหมดแล้วอะทุกคน นี่นะคะ <laughs> อยากจะลองมาอยู่แบบนี้สักวันดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะกลางค่ำกลางค่ำกลางคืนนี่จะเป็นยังไง น่าจะได้ยินเสียง กวบเอ้ยเสียงกวบเสียงกบเสียงเขียดนะคะ เสียงอีจ่าอีเจ๋ร้องเต็มไปหมดแล้วมั้ง นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวอย่าลืม อย่าลืมปิดนะคะอย่าลืมปิดประตู นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้คุณพ่อก็ยังไม่พักกินข้าวเลยนะคะ ยังไม่พักกินข้าวเที่ยง เพราะตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้ว สิบเอ็ดโมงกว่าจะสิบสองแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะ สู้แดดสู้ฝนนะคะ สู้ๆ เกิดมาเพื่อที่จะสู้ชีวิตนะคะ แต่ว่าถูก ชีวิตสู้กลับ <laughs> นี่ทุกคน นี่นะคะทุกคน ตอนนี้คุณพ่อก็จะมาพักกินข้าวนะคะ ซิกแพค นะคะ ถ้าคุณพ่อกินข้าวเสร็จแล้วก็นี่ คุณพ่อจะกิน เอ็ม ร้อยห้าสิบ นะคะทุกคน ตอนถ้าน้องสนไปเชียงตุงก็จะซื้อมาลังสองลังนะคะ กินทุกวันนะคะ เติมพลังนะคะ เติมพลัง อยู่บ้านเรายามหนาว ก็หนาวแค่เพียงกายข้างกองไฟยังมีอายอุ่น ทุกคนคือแบบบรรยากาศดีมากเลยอะ ดีมากๆเลยนะอันนี้ก็เป็นเสื้อนะคะทุกคนสวยไหมสวยไหม <laughs> สวยไหมสวยไหมว่าคุณพ่อจะมาพักแล้วก็กินข้าวไม่ใช่นะคะ ไปทำงานต่อแล้วโอ้โหความขยันนี่คือไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะคะ คนที่ขี้เกียจก็ขี้เกียจมากคนขยันก็คือขยันมาก อืม นะคะ ก็นี่เนาะวันนี้ก็ได้พาทุกคนมาดูไร่นะคะ ก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลยนะเพราะยังไถไม่เสร็จเนาะแล้วก็คุณพ่อก็ได้มานอน อ่าแบบได้ห้าหกวันแล้วนะสาเหตุที่ต้องมามานอนก็เอ่ออย่างที่พูดนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะก็โอเคค่ะยังไงคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่พาทุกคนมาดูไร่นะคะ หลังจากไม่ได้มานานมากนะคะนานมากๆเลยนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถึงจะได้มาปลูกเนาะก็ไว้รอติดตามชมกันนะคะ ทุกคนก็ยังไงคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวทุกคนลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณพ่อน้องสีนวลด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน